Hello สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะผมก็อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่หัวหิน ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำงาน จริงๆทริปนี้ก็คือเป็นทริปที่เหมือนอยู่ดีๆ เพื่อนอยากมาต่างจังหวัด โดยที่ไม่ได้ plan อะไรเลย แล้วเราก็ไม่ได้ลาด้วยนะคะ ก็เลยต้องรีบออกมากันตั้งแต่หกโมง หกโมงครึ่ง เพื่อที่จะมาที่เนี่ยถึงหัวหินให้ทันเวลาเข้างานปกติของพวกเรา ซึ่งก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงสิบโมงอะไรประมาณนี้ แล้วก็หาที่นั่งทำงาน ซึ่งเราก็เลยนั่งทำงานกันที่ห้องนี้ตั้งแต่เช้านะคะ จนถึงตอนนี้เย็นแล้ว ก็เลยจบงานแล้วเดี๋ยวจะได้ออกไปเดินเที่ยวข้างนอก ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่เราทำงานเมื่อเช้า สิ่งที่เอามาด้วยก็คือคอมพิวเตอร์ กระเป๋าสัมภาระต่างๆ แล้วก็มีอันนี้อาหารของเมื่อเช้าเป็นอาหารเช้าขนมปังแต่ว่ายังไม่ได้กินเลย แล้วก็น้ำส้ม อันนี้เราเอามาเองนะ ไม่ใช่ของโรงแรม แล้วตรงนี้ก็จะมีปลั๊กสีส้มจี๊ดจ๊าดของเพื่อนเรา ปลอดภัยนะทุกคน ใช้ได้ไม่ระเบิด <laughs> ส่วนเพื่อนเราก็นั่งทำงานอยู่ตรงมุมนั้น แต่ว่าตอนนี้นางหิวข้าวไม่ไหวแล้ว เพราะว่าตอนเที่ยงแบบไม่ได้ทำงานอะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ทำงาน ตอนเที่ยงไม่ไม่ได้กินข้าว <laughs> นี่ตรงนี้ มุมของเราก็คืออยู่ตรงนู้น จะพาไปดูวิวนะคะ ซึ่งจะบอกว่าช่วงเนี้ยราคาโรงแรมแบบแพงมาก ซึ่งวิวที่เราได้ก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน <laughs> อืม วิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็นู่น จะมองดูวิวทะเลก็ต้องหันไปทางนู้นอะ แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำ ตอนเย็นคาดว่าจะไปร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในหัวหิน ทริปนี้ก็จะเป็นทริปที่แบบ เออ ชิลๆไปเลย ทริป ทริปแบบ no plan ภาวนา อมิตรพุทธเหรอ
อืม
ขอร้อง ขอร้องให้ผ่านเหรอ
ใช่
ผ่านสักทีเถอะ สาธุ เรามากินกัน <laughs> เป็นไร
อุ้ยก็คนเยอะแล้วนะ
เห็นไหม ต้องจอง
เราชื่ออะไรวะเนี่ย
เย้
ดูเมนูก่อนได้ค่ะ
ชื่อเมนูว่าต้มยำกุ้งมันทะลัก ทะลักจริงปะ
น่ากินไหม
เมนูเด็กอ้วน
อุ้ย
<laughs> หอยเชลล์อบชีส อุ้ยน่ากินอะ แต่ฉันว่าต้องรีบกินนะ ไม่งั้นจะไม่ได้รสชาติที่ถูกต้อง
ว้าวเว้าวเยิ้มเลย เหมือนไข่เจียว
มันร้อนปะวะ
ยังไม่ทอด ลองดู
อร่อยมากกำลังกินดิ งมงมงมปูมาแล้วค่ะทุกคนปูเย็นเนาะ
ร้อนนิดนึง
โชว์ skill แกะหน่อย
ร้อน
จะได้กินไหมอ่ะวันนี้เฮ้ยเก่งมากอ่ะเฮ้ยอืม อุ๊ยร้อน
Thinking about what we've been through. The world can be a lonely place. Baby, I'm so glad
Hello สวัสดีค่ะ ดูเพื่อนนั่งสิ โอ้โห ผมสวยไหมคะ
เป็นคนมาเป็นคนขับรถเลยคุณผู้หญิงเสร็จแล้วยังคะ
นี่ก็แต่งตัวนะคะ เบาๆเบาๆ
เพื่อนบอกว่าวันพักผ่อนพักผ่อนของฉันเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้จะไปไหนเพื่อนรู้ยัง
ไปกินกาแฟ
ที่ร้าน
สารณะกระชังกระซ่ามิ
สารนะเลยนะ
เคยสวดมนต์ไหมสารนังกระชามิ ยังมาเถอะไม่ได้เลยมุกนี้
ก็เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟร้านสสารนะหรือสารนะไม่รู้
สารณะ
สารนะ แต่ว่ามีสองร้านก็เดี๋ยวแพงเราคือกินกาแฟ กินข้าวเที่ยง กินกาแฟ กินข้าวเย็น
กินกาแฟ
รีวิวโรงแรมนี้หน่อยเป็นไง
เออชอบโทนสีขาวก็เลยเลือกถือว่าห้องกว้างพอสมควรกิ้งจากหน้าประตูไป
ท้ายประตูเหรอ
ไป
ไประเบียง
หน้าไประเบียงก็ใช้เวลาห้านาที
เวอร์มาก
ห้องว่างเขาก็ให้เช็คอินเร็วกว่าปกติแบบถือว่าโอเคเลย
ตื่นสาย อันนี้ก็คือเป็นบทลงโทษของคนตื่นสาย ก็เลยต้องมาชมวิว
มัวแต่นอนร้องเพลง
<laughs> ก็เลยต้องมาชมวิวตอนแบบว่าเวลานี้
นวดด้วยฝ่าตีนเพื่อน
โอ้ร้อนมาก จริงๆสระว่ายน้ำอ่ะเขาดีไซน์สวย
น้ำเย็นไหมลองเล่นให้เขาดูไหม
แต่ว่าเล่นตอน <laughs> แต่ว่าเล่นตอนนี้น่าจะ
ลองจับน้ำ
ตาย เนี่ยเขาก็จะทำเป็นเหมือนแบบว่าสระว่ายน้ำยาวๆ แล้วก็ข้างหลังตรงนู้นก็จะเป็นวิวทะเลเผื่อใครอยากถ่ายรูปก็ถ่ายตอนนี้ได้ <laughs> เอ้ยทำมาถ่ายตอนเย็น น่าจะดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูทะเลไป
ลืมตาไม่ขึ้นแล้วค่ะอู้
Thinking about what we've been through.
เราก็จะทำการเช็คเอาท์กันแล้ว
แกฉันถือกระเป๋านี้ให้แกนะฉันจะได้วาง
นี่มีเพื่อนใจดี
บอกว่าจะวาง
ขอกระเป๋าใบใหญ่เราไปถือเพื่อที่จะได้มีกระเป๋าวาง โอ้โห เพื่อนคิดได้ไงอ่ะ มีแต่เสียกับเสีย เพราะกระเป๋าใบนี้หนักมาก
ไม่นี่ไง ไม่มันลากไง
bye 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 โรงแรมแรก เดี๋ยวก็ตอนนี้เดี๋ยวเราเช็คเอาท์นะคะ จากโรงแรมแรก แล้วเดี๋ยวเราจะไปโรงแรมที่สองในวันนี้
ไม่ได้เหรอ
ถึงแล้ว
อุ้ยเขามีชาไทยด้วยอ่ะลองดีไหมอ่ะ หรือจะกินกาแฟดี
ดี ฉันจะกิน dirty สั่ง พี่คะขอเป็น dirty หวานน้อย
เอาพรีเมียมไทยทีค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ออกเสียงใหม่
พรีเมียม มาถึง
แนะนำเป็นอะไรอะคะ แกกินขนมไหม
กิน โอ้
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ไหนอะอันไหนอะอันนี้เหรอเอาไหม
เอาไหมล่ะแบ่งกัน
ด้วยกันด้วยกัน
เอาเอาชิ้นหนึ่งค่ะ
อืม
ตอนแรกฉันอ่านสรณะ
สารณะแปลว่าที่พึ่ง
สรณะ อาศัยที่ระลึกความระลึก อืมขอ อร่อยจังเลย อุ้ยจริงๆฉันอยากกิน dirty เสียง
ทำไมไม่สั่ง dirty
แต่ว่าอยากได้ความสดชื่น
งั้นก็ไว้ร้านต่อไป dirty
แต่ร้านนี้ทำ dirty อร่อยมาก
จริงเหรอ
เอ่อแล้วก็เอ่อขิงมีใช่ไหมโอเคโอเคแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปถาม
อืม
อร่อยไหมคะ
อืมเอาอย่ามีฟันละ
<laughs> อยากเป็นของฉันดิ <laughs> อี
ขิงสด
อืม ตอนแรกเรามาไม่มีคนเลย ตอนนี้คือคนเต็มเลย มาอีกร้านหนึ่งแล้วค่ะ ข้าวกลางวันของเรา ชื่อร้านบ้านครูสวน บายปลาฮิฮิ แอดเขาเต่า ไม่เคยมานะ นี่คือการมาเขาเต่าครั้งแรก น้อง
Hello
เขาบอกว่า จานบินทุกใบ
อุ้ย
อาหารบ้านๆรสชาติกลางๆ จานบินทุกใบจ้า บินจริง
เขารีบล้างไง ก็เลยไม่ได้ ทะนุถนอม
รีบล้างก็เลยแบบว่า บินจริง
ขอบคุณค่ะ
เราไปดูผักสดกันดีกว่า อุ๊ย แบบว่าได้กลิ่นผักแบบคลุ้งทะลุตู้เลยอะ กินไม่เป็น มีความเป็นแบบขนมจีนเส้นสดนะเนี่ย อันนี้เป็นต้มยำปลากระพงน้ำใส นี่คือแบบต้มยำน้ำใสที่ ที่ถูกต้อง ปลากระพงกับเห็ด เป็น เป็นโปรตีน
อร่อยอ่ะ รู้สึกไหม ชอบมาก
ขนมจีนน้ำยาปู
แซ่บมากข้นมากเลยแสดงว่าใส่ปูเยอะมาก อะไรเผ็ดไหนชี้ดิ
อันแต่ว่าอันเนี้ยไม่ค่อยเผ็ดเนาะ
ใช่ อันนี้ไม่เผ็ดเลย
โอ้ คนกรุงเทพกินได้ รสชาติคนกรุงเทพ ไม่ถึงกับแบบ
เพราะว่ามันความเผ็ดมันจะลดไล่ระดับลงมาหัวหินก็
เผ็ดหูดับ
พริกครึ่งเม็ดประจวบก็เม็ดหนึ่งสุราษฎร์ก็เม็ดครึ่งตรังก็สองเม็ดสตูลเอาไปเลยสองเม็ดครึ่ง
ร้านบ้านครูส่วนบายปา อยู่ที่เขาเต่า มากินกันฮะ ร้านคาเฟ่สุดท้ายของวันนี้
ใครบอกสุดท้าย
<laughs> ยังไม่สุดท้ายเหรอ ชื่อร้านยูเลกานะคะ เย็นสบาย เดี๋ยวจะ อืม ติดทะเลด้วยสวยนะ เขาบอกตอนไหนนะ คนก่อนเหรอ
ไม่ให้กินเป็น layer ห้ามคน
อ๋อ
อืม
ห้ามกินเป็น layer นะทุกคน
ให้กินเป็น layer โว้ย
<laughs> ห้ามกินเป็น <laughs> ทะลุไข่เค็มไม่ได้
ห้ามคน ไข่เค็มเจาะ เจาะไม่ได้
ไม่ ฉันว่าไข่เค็มอะมันอยู่ข้างใต้
แล้วนี่อะไร
เอาเหรอ ลองกินก่อนอ่ะ ลองกินโดยไม่ต้องเจาะไข่เค็มก่อน ล่างสุดคืออะไร
ไข่เค็ม
เห็นไหม
อันนี้ก็คือของประดับตกแต่ง
ส่วนอันนี้เป็น มัทฉะใบเตย เขาบอกให้คนมาเนี่ย
เขาไม่ได้พูด เจอกับเจอชาเขียวไหมเนี่ย
ไม่เจอ ข้างล่างเหมือนเป็นกะทิเลยอะ นมกะทิอะไรประมาณนั้นอะ ที่มีกลิ่นหอมของใบเตย อืม ได้กลิ่นใบเตย
ก็คงจะได้กินน้ำทิ่มจมูก
ไม่ใช่ มันอยู่ในนี้
อ๋อ อ๋อ
<laughs> มันอยู่ในนี้ทุกคนมันไม่ใช่เข้า
ก็ไม่ได้กินก็
คือไงทำมาสองอันอย่างนี้ก็คือ
เข้ารูจมูก
แล้วก็ดูดเงี้ยหรอ
อืม อืมหอมใบเตย
ฉันว่าไม่ใช่ละ ร้านนี้เครื่องดื่มอร่อย แล้วก็บรรยากาศดี วิวดี ควรมา ดีจัง ลมก็ดี ว้าว คืนนี้เราจะมาทำ self reflection ก็คือการรีวิวตัวเองในปีที่ผ่านมา สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม อืม
อืม
สองพันยี่สิบสอง
อ่าใช่ใช่
สิ่งเป็นสิ่งที่รู้สึกภูมิใจ ส่งแล้วมานั่งคิดอะไรวะเนี่ย
สับสนว่ะ
และแล้ววันนี้เราก็ต้องขอจบการ Night Talk เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ว่าฉันจะทำยังไงดี
นี่เราพยายามจะ
งั้นฉันต้องไปข้างหน้า
ขึ้นเนินเนินนี้ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการมาเที่ยวหัวหิน ก่อนที่จะกลับกรุงเทพเราก็เลยจะมาแวะร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าร้าน Molly Molly Coffee Stand นะคะ แต่ร้านค่อนข้างแบบ ยาก <laughs> ทางเข้ายาก
ย้ายบ้านเถอะ
<laughs> ต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะ แต่รีวิวดีแล้วก็มีคนแนะนำมาว่า อร่อย ก็เลยเดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะวันนี้
เพชร
เข้าไปเลย
ฉัน กินจัง โอ้น่ารักเนาะ
นี่ อุ๊ย
อุ้ย ทำไมหันไปแบบนั้นด้วยอะ
Baby, I'm so glad that I found you. Now I got someone to embrace. From the day you stole my heart, I never ever want to be apart. Don't you fear the times are coming.